เอาไหม เก่งจังเลยไหนข้างขวาข้างขวาโชว์แขนโชว์แขนดิครับ โชว์แขนโชว์แขน เก่งเก่งเก่งโอ้โหโอ้โห อืม เก่งเก่งข้างซ้ายบ้างไหมข้างซ้ายบ้างไหม ข้างขวาดึงอีก ดึงอีกมันจะเป็นนักกล้าม ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาด้วยขวาด้วยซ้ายด้วย เย่ เก่ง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  เก่ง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  เก่งอะคะ ไหนโชว์สิโชว์ดิ ดึงโชว์ดึงโชว์อือ เนี่ย เก่งจังเลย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 
ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ฟ้าใสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ